เงินทอน30 เยนกับใบเสร็จค่ะ
ครับ โฮชิโนะมาสโตะ อายุ 26 ปี พนักงานออฟฟิศ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครั้งสุดท้ายที่ฉันได้คุยกับผู้หญิงนี่เมื่อไหร่กันนะ
โฮชิโนะคุงนี่ของฝากจากหัวหน้าค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ ฉันรู้สึกว่านั่นมันไม่นับเลย ฉันอยากจะคุยกับผู้หญิงให้ได้ อย่างน้อยก็อย่างที่เขาคุยกัน กับผู้หญิง เดี๋ยวมันเป็นอุปสรรคสูงไป ฉันอยากเป็นมืออาชีพมากกว่านี้ แต่ฉันไม่รู้จะคุยอะไรใน host club นี่สิ แฟนเช่าเหรอ สาวๆจะนำคุณเดทด้วยการเสนอค่าธรรมเนียมบวกกับค่าใช้จ่ายการเดินทาง ห้ามแตะต้องยกเว้นการจับมือและควงแขน เธอจะเป็นคนพูดนำเรื่องที่จะคุยสินะ เสื้อผ้าของพวกเธอก็ไม่ได้หรูหราเกินไปด้วย หา ว้ากดไปแล้ว ถ้าอยากรับชมตัวจริง ฝากกดไลค์ให้ถึง 10 ไลค์ด้วยนะครับ